ครับเพื่อนๆอันนี้ก็ EP ที่13ครับผม ก็ จับแล้วครับผมแม่พันธุ์นะครับอยู่ในกระสอบนะครับ เดี๋ยวผมจะปล่อยลงในบ่อนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่าแม่พันธุ์เป็นแบบไหน นะครับ แม่พันธุ์นะครับ ผมจะปล่อยอยู่ที่ประมาณ5 โมงครับผมของทุกวันนะครับ โอเคเดี๋ยวผมตั้งกล้องแป๊บนึงเดี๋ยว ก็ ถ้าใครเป็นเพื่อนอุ้ยลื่นนะครับผม ก็ให้เพื่อนดูครับผมอันนี้แม่พันธุ์นะครับผม แม่พันธุ์ที่ผมใช้ ครับมันเสียเวลานะครับมันจับนานครับนี่คือแม่พันธุ์นะครับผม ด้านข้างเขาสักสายครับผมด้านข้างนะครับ แม่พันธุ์จะเห็นไหมครับใต้คอจะไม่มีสีดำครับผมใต้คางนะครับจะเป็นขาวล้วนนะครับ อันนี้คือแม่พันธุ์นะครับผม ก็จะปล่อยลงไปก่อนครับ เห็นไหมครับ ที่เหลือในกระสอบนี่ก็จะปล่อยนะครับผมทยอยปล่อย นะครับ นะครับ2 4 6แม่พันธุ์ของผม6ตัวนะครับผม ก็จะปล่อย เพื่อนๆสังเกตนะครับเห็นไหมครับเขาจะพอดีอย่างพื้นนะครับ เอาไว้เวลาเขารีดไข่นะครับผม โอเคนะครับผม